ก่อนจะเริ่มเล่น Minecraft Game Show นี้นะผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
เอาเรื่องผมดีกว่าเรื่องผมไหม
มา
แล้วผมเปิดแบบน่ากลัวให้ฟังเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องที่เราจะมาคิดวันนี้ว่าโรงเรียนนะครับโรงเรียนกับบ้านผมห่างกันประมาณ2.5 กิโลใช่ไหม
นะฮะ
ระยะทาง2.5 กิโลอ่ะข้างทางทางซ้ายมือจะเป็นป่าช้า
อือฮึ
ระหว่างที่ผมขับรถผ่านป่าช้ามา ผมได้ยินเสียงเสียงนั้นมันดังว่า จิ๊บ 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 อย่างเงี้ยประมาณ3รอบวนไปเรื่อยๆผมขับมาประมาณถึง500 เมตรได้แล้วเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บยังตามหลังผมมาเรื่อยๆเลย
อือฮึ
จิ๊บ จิ๊บจิ๊บจังหวะนั้นขนหนาวข้างซ้ายและข้างขวาแขนผมเริ่มลุกแล้ว
ขนน่ะเหรอขนแขนน่ะเหรอ
ใช่ขนหนาวขนหนาวเขาเรียกว่าขนหนาว เริ่มลุกแล้ว
อืม
จากนั้นผมขับอีก500 เมตรบ้านผมห่าง2.5 กิโลใช่ไหม ขับไปอีก500 เมตรก็เป็น1 กิโลพอดี ด้านขวามือจะเป็นวัดเก่าๆหน่อย
อือฮึ
ก็เริ่มได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บถี่ขึ้นจาก3รอบเป็น6รอบ
เฮ้ย
คราวนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วว่ามันไม่ปกติผมเลยรีบบิดจากนั้นผมขับมาถึงบ้านผมใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็ได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่
อืม
ผมนี่หยิบพระจากคอมาเลยท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3รอบ
อืม
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ทุกคนเชื่อไหม ผมมาถึงบ้านเสียงผมท่องเสร็จอ่ะ ผมแหงนลงไปดูข้างล่างอ่ะ
อืม
ผมเห็นลูกเจี๊ยบ อยู่บนรถผม
อ่ะนึงนะ แหงนลงไปดูด้านล่างนี่ต้องยังไงแหงน
มันจะแหงนยังไง
คือตกงานแล้ว
ผมใช้คำผิดว่าแหงนขึ้นดีกว่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Minecraft Game Show ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
นุ้ยครับ
เจ้าขวัญค่ะ
อามครับ
พี่ครับ
มังครับ
โคตร
เป้ครับ
แล้ววันนี้เราก็มารวมตัวเล่น Minecraft Game Show อีกแล้วนะครับ
พี่แล้วผมอ่ะ
อ้าวลืมม่อนเหรอ
พี่โอ้โห ม่อนครับ
โอเคเราก็มารวมตัวเล่น Minecraft Game Show นะครับในวันนี้ก็คือ Minecraft Friday ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทีมงานมาอธิบายกฎกติกาวิธีการเล่นนะครับว่ามันเป็นยังไง
โอเคครับก็คืออันนี้เป็นโหมด Friday 13 ก็คือจะมีฝั่งเจสันตำรวจคนรอดชีวิตนะครับคนที่เป็นเจสันเนี่ยก็ต้องฆ่าทุกคนคนที่เป็นตำรวจก็ต้องฆ่าเจสันให้ได้รวมไปถึง Survivor ด้วยแต่ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามมานะ Survivor ต้องทำ quest ก่อนเพื่อจะเรียกตำรวจมาเกิดมาเราจะเป็น Survivor กันแล้วทีนี้เราก็ต้องหาเหรียญเพื่อเอาเหรียญเนี่ยไปโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาช่วยเราโดยใน map จะมี item ก็คือโทรศัพท์ธนูลูกธนูไม้ stun map และยาฮิวธนูกับลูกธนูก็คือเราต้องเอามาฆ่าเจสันครับผมเราไม่สามารถแอบเพื่อมีชีวิตรอดได้เราต้องฆ่าเจสันเท่านั้นมีเวลา15นาทีครับ
อ่ะพร้อมเลยวันนี้มินิเกมนี้จะมันสนุกแค่ไหนไปรับชมเลยฮะ หลอนน่ะ
คุณ
คิดว่าเสียงจากไฟล์เกม
คนที่เป็นเจสันนะครับผมจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งนะครับสมุดเล่มนั้นสามารถใช้ skill ได้นะครับผมเวลาเหลือ4วินาทีผมต้องรีบพูดนะครับผมโอเค
<laughs>
อุ้ยชาลอตเป็น
รีบหาอาวุธและฆ่ามันทิ้ง
เลดริบอนเป็นตำรวจ
เราไปยืนมองกองไฟกันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปกองรวมกัน
ทุกคนครับไปหาเหรียญไปหาเหรียญ
ไปหาเหรียญเลยครับไปหาเหรียญตามบ้านเลยไปหาเหรียญตามบ้าน
หาเหรียญหาเหรียญ
เธอ นี่มานี่มานี่ข้างหลังข้างหลัง
เราว่ายน้ำข้ามไปได้ไหมอ่ะ
ผมว่าเราต้องเกาะใครกินสักคนแล้วล่ะ
ข้ามน้ำ
เฮ้ยเหรียญ
โอ้ยนี่เราใส่หลอดนี่เราเนี่ย
เฮ้ยมากันหมดเลยเหรอ
เพื่อนแล้ว
เธอเป็นเจ๊สองหรือเปล่าหลอกให้ไปกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ย
ขอลองฆ่าได้ไหมอ่ะขอลองฆ่าได้ไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ใช่
ขอลองฆ่าคืออะไร
อยู่ในกล่อง
บอกว่าเป็นนะ
อันนี้คือเราอยู่กัน
ไม่แล้วเหรียญอยู่ในกล่องหรือว่าเหรียญอยู่ในไหนอะครับ
น่าจะอยู่ตามพื้นนะตามพื้นตาม
พื้นเหรอพี่
ใช่
อ๋อมันจะเป็นจำอะไรจำอะไรเราจะหาในกล่องทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ย เราเข้าบ้านเราเข้าบ้านเราเข้าบ้าน
เปิดประตูให้หน่อย
ปิดประตูปิดประตู เราต้องหาเหรียญให้ได้ก่อนเว้ย
มันอยู่ข้างนอกพี่ไว้ มันจะอยู่ตรงเป็นร่อง
ได้มาเหรียญหนึ่งเราต้องเก็บครบกี่เหรียญนะเธอ
มันจะมีจุดให้แลกของอ่ะเธอต้องลองหาจุดที่มันมีที่แลกของมันจะบอกว่าใช้กี่เหรียญ เอางี้เราต้องสำรวจว้ายเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย จะแยกทำไมเราที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีต้องไปที่อื่นต้องไปที่อื่นเร็ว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 ตามมาตามมา เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดว่าตรงไหนที่แลกเหรียญได้อะมันจะมีแบบนี้ตรงนี้คือจุดpotion heal เฉย
อุ้ย
เขาได้มาเหรียญนึง
โอ้โหดังเลยพี่
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ยหนีแล้ว
เฮ้ยเธอ นั่นเขากำลังวิ่งหนีกันอยู่ เฮ้ย ตู้นี้ไปตู้นี้ เราต้องรีบหาเหรียญก่อนนะเจสันเพิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมันอาจจะวิ่งตามคนไปแล้วเว้ยดังนั้นเราไปตามทางนี้ไหมมันอาจจะไปแล้วอะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ตาบอด15 วินาที
โอ้
ยมองอะไรไม่เห็น15 วินาทีเอ้ยเจอเหรียญ1 เหรียญ เฮ้ย
มีคนตายแล้ว
เฮ้ยเปิดประตูดิเปิดประตู
เฮ้ยมดตายแล้ว
ฟอสไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยวิ่ง
เนี่ย
เจอเหรียญเจอเหรียญเจอเหรียญ
ไม่เจอเลยสักเหรียญ
วิ่งการ้องด้วย
อันนี้ไงได้อโรฮาช็อต
อันนี้ธนูอ่ะอันนี้ธนู ลูกธนู เฮ้ย หนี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 เร็วหนีเร็ว เฮ้ย เธออยู่ไหนอะ แย่แล้ว
อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าอะ
ไปเร็ว
เจสันเอ้า เจสันเจสันเจสัน เจสัน
อยู่ไหนกัน เฮ้ยเจสันอยู่ตรงนี้ หนีหนีหนี
แย่แล้ว
เธอรอดเหรออยู่ไหน
พี่เขาเดี๋ยวเจสันได้ยินพูดไม่ได้
เธอแถวนี้มีธนูของตำรวจ drop เอ้ย แถวนี้มีธนูของตำรวจ drop อยู่ไปเอาธนูตำรวจเร็ว
ไป ตกลงตำรวจตายแล้วเหรอ
ใช่ตำรวจตายต้องไปหาธนูตรงไหนอะ
ไง13บล็อก
ทางนี้เธอทางนี้ทางนี้
หายตัว
เขาได้แล้วเขาได้แล้วเธอเขาได้แล้ว
โอเค
เธอต้องรีบ
ฆ่ามันให้ได้นะ
ได้ทุกคนต้องหาเหรียญก่อนทุกคนก็สามารถมีธนูได้โดยการเก็บเหรียญน่ะ
ไม่เอาเขายกให้เธอเลย
ไม่อย่างน้อยต้องช่วยกันยิงไงมันไม่สามารถยิงเจสันตายได้ในนัดเดียวนะ เจสันมันอึดเฮ้ย
<gasps>
เฮ้ย
โอ้
เธอถอย
ยิงเธอ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอามือเปล่าตีเลยได้ไหม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอามือเปล่าตีมันเลย
เธอถอย
เอามันไม่เจ็บ
เธอไอ้บอส ไอ้เจสันบ้า ไอ้เจสันบ้า มองเลยไม่เห็นเลย เฮ้ย เฮ้ย เธอฟอสตายไปแล้วเธออยู่ได้เธออยู่ได้เธออยู่ได้ มีใครรอดชีวิตบ้างฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เจสัน ว้าย นี่นะ เย้
ขอกำลังเจ้าที่ทุกหน่วยเข้ามาช่วยเหลือผู้รอดชีวิต
สวัสดีครับ
โอ้ย
ผมย้ำอีกทีนะครับมีธนูอยู่ในแมปนะฮะต้องฆ่าเจสันเท่านั้นนะครับถึงจะชนะ
แต่ไม่มีลูกแต่ไม่มีลูก
มีลูกต้องหา
อ๋อต้องไปซื้อลูกอีกอ่ะ
แกคือเจสัน
เฮ้ย
สวยอีกแล้ว
ไม่ให้เหลือซาก
เราเป็นเจสันในเกมนี้ ดูสิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง teleport ไปบ้าน มาแล้ว อันดับแรกเลยเราจะเข้าไป ที่บ้านเจสัน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่แถวนี้สินะ <laughs> ปิดประตูเลยแล้วกัน เฮ้ยใช้ได้15วิเหรอ ตอนนี้เราต้องหาผู้รอดชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้มีคนไหม
ไม่นะไปทางไหนเนี่ย
แล้วเห็นเยอะแล้ว
ไป
แถวนี้มีคนหรือเปล่า
ทำได้ดีมาก
เฮ้ย แถวนี้มีคนไหม มีคนหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอ เฮ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลมีคนเปล่า มีคนไหม ฮัลโหล เราอยู่คนเดียว ฮัลโหล มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โอ เหมือนจะเจอคนนะ
ตำรวจบ้านเราจะปลอดภัยนะหนูๆ
โสจะไปตามเลย
ปีศาจร้าย ยิงโดนประชาชน
เจสันอยู่ด้วย
พี่ไว้
ไปเลยตำรวจ ตำรวจไปเลย
ตำรวจยิง
ไหมเนี่ยว้ายมีหัวใจขึ้น
อยู่ไหน
ไปแล้ว
เดี๋ยวตำรวจจัดการมันเองเอ้ย
เดี๋ยวนี้เจสันมัน
ตำรวจอยู่ไหน
ฆ่ามัน
อย่าทำอะไรข้าเลยโอ้ย
เจสัน
เจสันกำลังวิ่งฉีก
ไป เฮ้ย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 
วิ่งไปบ้าน
ไปเลยครับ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 
ลุมลุม
อ้ายโอ้ย
เจสันเจสัน
ตายแน่
เอ้า
ตาย
เข้าบ้านเลย
ตำรวจไปไหนแล้ว
ตำรวจตำรวจช่วยเขาหน่อยตำรวจ
ตำรวจวิ่งก่อนไม่รู้อะ
เออเจสัน
แล้ว
ตำรวจไหน ไม่เห็นมองไม่เห็น
เอาดิ
อุ้ยตัดยาวเลย
เฮ้ย เสียงพี่ไวปะเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอก เฮ้ยไอ้ตำรวจนี่มันเก่งซะเหลือเกิน ต้องหาวิธีฆ่ามันให้ได้ ตาย
ไม่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ช่วยด้วยทุกคนทุกคนหนีไปทุกคนหนีไป หนีไปทุกคนหนีไปทุกคนทุกคนหนีไปหนีไปหนีไป
ตาย
ทุกคนหนีไป
ตาย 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 ที่เหลืออยู่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเจอแล้ว
ตำรวจมองไม่เห็นนะเอ้ยตาอะไร
ตำรวจตายตำรวจตาย
อยู่ไหน อยู่ไหน
ผมมีไม้สตันผมมีไม้สตัน
ไม่ได้ครับ
ตาย ตาย ไปไหน ไปไหนอามอามไปไหน อาม เหลืออีก2 คนเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ ใครกันนะที่เป็นผู้รอดชีวิต อยู่ไหนกันนะ <laughs> พี่หวัดดี ฉันชอบฟังเสียงคนร้องเหลือเกิน
พี่ไว้ยา
<laughs> ได้ เลยคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใครนะ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ใครคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายกัน ออกมาใส่เห็นออกมาให้เห็นซะดีๆพูดกลับคำเฉยเลย อีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะ เฮ้ย ไปหลบอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่มีเสียงเลย ฮัลโหล แถวนี้มีใครอยู่หรือเปล่า เอ๊ะมันจะไม่มี เวลาจะหมดลงแล้วอย่างนั้นหรือ เฮ้ยเสียดายจะฆ่าไม่หมด แหม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องแต่ละช่องด้วยนะฮะมีหลายช่องวันนี้เลยดูได้เลยฮะว่ามีใครบ้างไว้เจอกันใหม่ใน MinecraftGameShow หน้านะครับหวังว่าทีมนี้เขาจะกลับมาเล่นอีกนะฮะ
หัวน้ำเงินนะหัวน้ำเงินนะ
เจอเสียงพี่นุ้ยไปนะครับหูฟังละลายกันเลยฮะ
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>